สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ Your friend is a doctor ทาง Doctor V Channel นะครับ ผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณามัยเพื่อนของท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปนะสั้นๆนะครับเกี่ยวข้องกับ Moderna ให้ฟังนะ ใช้ชื่อว่า All About Moderna นะครับ ใครที่จะฉีด Moderna ต้องฟังคลิปนี้นะครับ ผมจะรวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับ Moderna มาเล่าให้ฟังสั้นๆ ภายในเวลาไม่กี่นาทีนะครับ คำถามข้อที่หนึ่งที่เพื่อนๆอยากรู้เกี่ยวกับ Moderna ก็คือ Moderna เนี่ยเป็นวัคซีนประเภทไหนนะครับ Moderna นี่เป็นวัคซีนประเภท เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับเพื่อนๆครับชื่อของเขาก็คือ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ขีดหนึ่งสองเจ็ดสามนะครับก็เป็นวัคซีนที่ผลิตจากบริษัท Moderna Therapeutics Incorporated นะครับของประเทศสหรัฐอเมริกานะ ซึ่งเป็นวัคซีนที่นับได้ว่ามีประสิทธิภาพมากสูงสุดเป็นอันดับต้นๆนะของวัคซีนที่มีอยู่ในปัจจุบันในโลกนี้นะครับ คำถามที่สองคือแล้ววัคซีนตัว Moderna เนี่ยมีความปลอดภัยแค่ไหนนะครับแน่นอนครับเพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนะที่เกิดขึ้นกับ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนจนทำให้หลายๆคนเนี่ยกลัวที่จะฉีดวัคซีนชนิดนี้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยวัคซีน Moderna เนี่ยนะครับ ได้รับการรับรองจาก อี ยู นะ European Medicine Agency หรือเขาเรียกว่า อี เอ็ม เอ เรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้รับการตรวจนะในผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆที่เรียกว่า Strategic Advisory Group of Experts on Immunization นะครับจากองค์การอนามัยโลกแล้วนะครับโดยนะประเมินว่าประสิทธิภาพและความปลอดภัยของตัววัคซีน Moderna เนี่ยมีประสิทธิภาพสูงและมีความปลอดภัยสูงนะครับก็เลยอนุมัติให้ใช้ทั้งในยุโรปเลยและก็อีกหลายๆประเทศด้วยเช่นในสหรัฐอเมริกาในแคนาดาในญี่ปุ่นและในอิสราเอลนะครับแต่อย่างไรก็ตามต้องมี mark ไว้นิดหนึ่งว่าการฉีดวัคซีน Moderna แล้วเนี่ยนะครับคนที่ฉีดจะต้อง observe อาการนะครับอย่างน้อยๆสิบห้านาทีซึ่งในประเทศไทยเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณสักสามสิบนาทีนะครับเพื่อดูว่ามีอาการแพ้ที่รุนแรงหรือเปล่านะครับนะ แล้วก็ในระยะยาวเนี่ยคงยังต้องมีการติดตามผลในเรื่องการแพ้ต่อไปนะครับ ทีนี้วัคซีนตัว Moderna เนี่ยเหมาะสมกับใครนะ ก็คำตอบก็คือว่าเหมาะสมกับคนที่อายุมากกว่าสิบสองปีขึ้นไปนะครับโดยผู้ที่มีโรคประจำตัวที่เรากลัวว่าเออเราเราไปฉีดวัคซีนเนี่ยเดี๋ยวเราจะ แพ้หรือเราจะมีผลข้างเคียงจากวัคซีนที่รุนแรงหรือเปล่าจริงๆแล้วไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆครับเพราะว่าอะไรเพราะคนที่เป็นโรคโรคติดตัวประจำตัวรุนแรงต่างๆเช่นอะไรอ่ะเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคหอบหืดโรคปอดโรคตับโรคไตเหล่านี้ ถ้าไปติดโควิดเนี่ยท่านจะมีอาการที่รุนแรงกว่าเพราะฉะนั้นท่านเนี่ยเป็นคนที่ควรนะควรจะมาฉีดวัคซีนนะครับในวันนี้พูดถึง Moderna นะ Moderna ก็เหมาะสมกับท่านนะครับ กลุ่มคนอื่นๆเช่นบุคคลที่มีความใกล้ชิดกับผู้ป่วยต่างๆเช่นบุคลากรทางสาธารณสุขนะครับอย่างนี้ก็ต้องฉีดนะครับ ผู้สูงอายุนะครับแน่นอนว่า Moderna เนี่ยจริงๆก็เป็นวัคซีนที่ปลอดภัยตัวหนึ่งในผู้สูงอายุนะครับ ผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้หรือแม้แต่ผู้ป่วยที่เป็น เอช ไอ วี นะครับกลุ่มนี้เหมาะสมที่จะฉีดวัคซีนนะครับ แล้วก็สตรีนะที่ให้นมบุตรนะครับ อันนี้ก็สตรีมีครรภ์ด้วยนะ อันนี้ควรจะได้รับการฉีดวัคซีนนะครับ แต่ว่าก็ควรที่จะปรึกษาแพทย์เป็นรายๆไปเช่นกันนะครับ นะ ทีนี้ไม่เหมาะสมกับใครนะ Moderna เนี่ยไม่เหมาะสมกับคนที่อายุยังน้อยกว่า สิบสอง ปี เพราะว่าตอนนี้เนี่ยการศึกษาเนี่ยยังคงทำอยู่นะครับ และก็รออยู่นะครับว่าในคนอายุ สิบสอง ปีเนี่ย ถ้าได้ฉีดวัคซีนแล้วจะเป็นอย่างไร และเราคงจะต้องมาดูว่าแล้วโดสควรจะเป็นอย่างไรด้วยนะครับ กลุ่มคนที่ไม่ควรฉีดกลุ่มต่อมาก็คือคนที่มีเคยมีแพ้นะครับ แพ้รุนแรงเมื่อตอนเข็มแรกนะ ต้องบอกว่าแพ้แบบ แพ้แบบรุนแรงนะ หรือไม่รุนแรงก็ตามเป็นผื่นคันลมพิษ ตาบวมหน้าบวมนะ ผมคิดว่าถ้าแพ้แล้วในในเข็มแรก เข็มที่สองไม่น่าใช้นะครับ กลุ่มคนที่มีประวัตินะในการแพ้ตัวสารเขาเรียก พี อี จี นะครับ Polyethylene Glycol นะ ซึ่ง พี อี จี เนี่ยเป็นส่วนผสมในเครื่องสำอางบางชนิดนะครับ ซึ่ง พี อี จี เนี่ยผสมอยู่ใน Moderna ด้วย เพราะฉะนั้นคนที่แพ้ พี อี จี ต้องระวังนะครับ ถ้าจะฉีด Moderna นะครับ อีกสารอีกตัวหนึ่งที่คนที่แพ้แล้วไม่ควรจะฉีดก็คือนะสาร Polysorbate นะครับ Polysorbate เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นตัวผสมที่อยู่ใน Moderna หรอกนะครับ เพียงแต่ว่ามันมีอนุภาคลักษณะของเขาอ่ะมันใกล้เคียงกับสาร พี อี จี นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่แพ้เครื่องสำอางบางชนิดนะ ถ้าแพ้ Polysorbate ก็ไม่ควรที่จะฉีด Moderna นะครับ คำถามถัดมาบอกว่าแล้วผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นล่ะหลังจากฉีดวัคซีน Moderna เอาที่พบบ่อยๆ ที่พบบ่อยๆก็คือปวดนะบวมบริเวณที่ฉีดนะครับ ถ้าเกิดอาการนี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะประคบน้ำเย็นนะประคบอุ่นเอ่อประคบเย็นก่อนนะใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกนะครับ หลังจากนั้นถ้าจะมีการบวมก็วันสองวันต่อมาก็อาจจะประคบอุ่นได้นะครับ เพื่อนๆอาจจะกินยาแก้ปวดด้วยก็ได้นะครับ ผลข้างเคียงอื่นๆที่พบก็คืออาการเป็นไข้นะนี่เจอบ่อยใช่ไหมหลังจากฉีดวัคซีนหนาวสั่นนะอ่อนเพลียบางคนอ่อนเพลียเลยนะเปลี้ยนอนไปวันหนึ่งบางคนปวดกล้ามเนื้อปวดศีรษะและคลื่นไส้อาเจียนนะครับซึ่งอันนี้เป็นอาการที่เพิ่มขึ้นเป็นเป็นได้นะแต่ว่าถ้าเกิดอาการเหล่านี้แล้วเนี่ยแนะนำว่าให้กินยาพาราเซตามอลก็ได้นะครับในคนที่ไม่แพ้แล้วก็ดื่มน้ำมากๆแล้วก็รีบนอนพักผ่อนให้เพียงพอ โดยทั่วๆไปนะครับ อาการแพ้แบบนี้นะมักจะเกิดขึ้นในแค่ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง วันหลังจากได้รับวัคซีนนะครับและอาการจะค่อยๆดีขึ้นนะ สองถึงสาม วันก็นะก็จะจะหายไปแล้วนะครับทีนี้มีอาการแพ้อย่างหนึ่งนะซึ่ง ต้องบอกว่าไม่แพ้สิเป็นอาการอย่างหนึ่งซึ่งเรากลัวว่าเป็นผลข้างเคียงจากวัคซีนใช่ไหมครับก็คือกลุ่มอาการพวกกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบและเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ อาการนี้จริงๆแล้วเกิดขึ้นไม่ได้บ่อยนะครับแล้วก็จะเกิดขึ้นเนี่ยถ้าจะเกิดก็เกิดในคนที่อายุน้อยๆนะถ้าในคนที่อายุมากเนี่ยไม่ค่อยเกิดนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังในกลุ่มเด็กอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีสำหรับในประเทศไทยตามสถิติเนี่ยถ้าในกลุ่มอายุประมาณสัก สิบสองถึงสิบแปด ปีนะในผู้หญิงก็ไม่ค่อยเกิดครับเพื่อนๆครับถ้าเกิดขึ้นก็ประมาณสักหนึ่งในแสนจำตัวเลขง่ายๆอย่างนี้นะแต่ในผู้ชายจะเกิดขึ้นบ่อยกว่านะหนึ่งในหลักหมื่นนะครับ เพราะฉะนั้นในเด็กผู้ชายก็ต้องระวังให้ดี เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวก่อนที่จะไปฉีดนะครับ ดูอาการดีๆ อาการของโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ เยื่อหุ้มหัวใจอักเสบก็คืออาการแน่นหน้าอก เจ็บหน้าอก หอบเหนื่อย หายใจไม่ทั่วท้อง หน้ามืดเป็นลมนะครับ อาการก็คือเป็นแบบนั้น ถ้าเกิดอาการหลังจากฉีดรีบไปโรงพยาบาลนะครับ คุณหมอจะตรวจร่างกาย อ่า แล้วก็ ตรวจเอนไซม์หัวใจนะครับ ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับ แต่อาการเหล่านี้ครับเพื่อนๆครับ พบว่ามักจะเกิดขึ้นในช่วงวันแรกๆของการโดนฉีดวัคซีนก็คือไม่เกิน ห้า วัน หลังจาก ห้า วันไปแล้วไม่ค่อยเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มักจะเกิดขึ้นในเข็มที่สองนะครับ และอาการเหล่านี้เนี่ยเมื่อนอนโรงพยาบาลนะครับ ต้องนอนโรงพยาบาลนะ แล้วก็ให้แพทย์เฉพาะทางทางด้านโรคหัวใจเนี่ยเป็นคนดูแล เราพบว่าการดูแลนะครับ ไม่ค่อยมีคนเสียชีวิตจากอันนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะ เอาเป็นว่าเกือบทั้งหมดเลยนะ ตัวเลขเท่าที่ผมเห็นในตอนนี้นะคือนะครับ ก็คือได้กลับบ้านทุกคนนะ ไม่มีใครเป็นอันตรายจากกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบจากการฉีดวัคซีนนะครับ คำถามถัดมานะครับ คนที่เคยติดนะโควิดไปแล้วนะ สามารถที่จะฉีด Moderna ได้หรือเปล่านะครับ คำตอบก็คือว่าฉีดได้นะครับ แต่ในกลุ่มคนที่นะรักษาโควิดนะโดยการได้รับ monoclonal antibody หรือ convalescent plasma นะครับ ก็คือเอาเลือดของผู้ป่วยเนี่ยไปให้นะครับ เพื่อเป็นตัวแอนติบอดีไปสู้กับโควิดนะ อันนี้ให้เว้นระยะเวลานานหน่อยหลังจาก ในช่วงรอวัคซีนนะครับ อาจจะสัก เก้าสิบ วันนะครับ แต่ในคนที่ไม่ได้รับนะ อาจจะได้ยาหรือนอนดูอาการเฉยๆนะครับ ก็เอาห่างกันสัก หนึ่ง เดือนนะครับ หลังจากที่ติดโควิดนะครับ ทีนี้มีคำถามถัดมาแล้ว ฉีด Moderna เข็มหนึ่ง แล้วไปฉีดเข็มสอง เป็นวัคซีนชนิดอื่นได้ไหม อันนี้ต้องบอกว่ายังไม่แนะนำนะ เพราะจริงๆ ถ้าเริ่มด้วย Moderna เนี่ย Moderna เนี่ยเป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูงอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าจะ ฉีด Moderna ไปแล้วในเข็มหนึ่งก็ตาม Moderna ไปนั่นแหละ แนะนำเป็นอย่างนั้นจะดีกว่านะครับ ทีนี้เพื่อนๆหลังจากที่ฉีดตัวในประเทศไทย อันนี้ในประเทศไทยบ้าง มีคำถามต่อมาว่าซิโนแวคนะ บางคนได้ซิโนแวคสองเข็ม บางคนได้ซิโนฟาร์มสองเข็มแล้วจะฉีด Moderna ได้หรือเปล่านะครับ คำตอบก็คือฉีดได้นะครับ แต่อย่างน้อยให้เพื่อนๆเว้นระยะเวลาหลังจากเข็มที่สองนะจนมากระตุ้น Moderna เนี่ยเป็น boost นะให้ห่างกับเข็มที่สองอย่างน้อยสักสามเดือน วัคซีนจะมีประสิทธิภาพสูง และกระตุ้นแค่เข็มเดียวก็เพียงพอนะครับ ในประเทศไทยอีกนะครับกลุ่มคนที่ได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกาไปแล้วสองเข็มล่ะนะจะกระตุ้นด้วย Moderna ได้หรือเปล่า หรือแม้แต่คนที่ได้รับซิโนแวคหนึ่งเข็มบวกแอสตราไปหนึ่งเข็มนะในกลุ่มคนเหล่านี้ผมถือว่าเป็นกลุ่มคนประเภทเดียวกันนะครับถ้าจะฉีด Moderna แนะนำอย่างนี้นะครับว่า ถ้าท่านเว้นระยะรอได้จะไม่ไปต่างประเทศไม่ต้องรีบฉีดวัคซีนป้องกันไม่ได้คลุกคลีกับบุคคลเป็นจำนวนมากนะนะเว้นสักหกเดือนผมเชื่อว่าได้ประสิทธิภาพสูงดีนะครับแต่ถ้าจำเป็นจริงๆนะครับก็เว้นอย่างน้อยสักสามเดือนครับก็ไปกระตุ้น Moderna กระตุ้นแค่เข็มเดียวก็พอนะครับ นะสำหรับเพื่อนๆที่ฉีด Moderna ถามว่าฉีดกี่เข็มนะ โดยตามสูตร Moderna เราก็จะฉีดประมาณเราฉีดสองเข็มนะครับแล้วก็ห่างกัน สี่สัปดาห์นะครับนะอันนี้ก็จะได้ประสิทธิภาพในการฉีดสูงที่สุดนะครับ ก็สำหรับคนที่ฉีด Moderna ในวันนี้คงจำเป็นที่จะต้องฟังคลิปนี้เพราะว่าผมพยายามสรุปรวบรวมมาให้ฟังภายใน สิบ นาทีนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ เพื่อนๆครับอย่าลืมครับผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่งท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ